ฮะ ยายลูกหมูเนี่ยนะจะแต่งงาน ตาเช็คแม่ว่าน่าจะแสดงความยินดีกับมันนะลูก
แล้วผมคงต้องแสดงความเสียใจกับเจ้าบ่าว ที่กำลังมีตัวปลิงเกาะไปตลอดชีวิต
เช็ค
นี่คุณ ลูกหมู ฉันดีใจด้วยนะ เธอจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
ขอบใจนะบีม
เสร็จแล้วลูกหมู
พวกเธอว่าชุดนี้โอเคหรือยัง
ฉันว่าโอเคแล้วนะ เธอว่าไงบีม
จริงๆ ก็สวยทุกชุดนั่นแหละ อยู่ที่ว่าเธอจะชอบชุดไหน ลูกหมู
งั้นฉันเอาชุดนี้แล้วกัน
อืม เดี๋ยวฉันไปบอกเจ้าของร้านให้นะ
โอเค เสร็จจากตรงนี้แล้วจะได้ไปแจกการ์ดกันต่อ
เอ้า ยังจ่ายไม่เสร็จหรอกลูกหมู เห็นเฟิร์นก็ไปช่วยนี่
อ๋อ ยังหรอก เฟิร์นเข้าไปช่วยแจกการ์ดให้กับญาติแล้วก็เพื่อนๆน่ะ ตอนนี้เหลือแค่ที่ทำงานอย่างเดียวที่ยังไม่ได้แจก
โห ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย
อืม นั่นนะสิ ฉันบอกให้จดทะเบียนสมรสอย่างเดียวก็พอแล้ว
เอานะจัดจัดไปเถอะ เขาคงไม่อยากให้เธออายคน
ใช่ ฉันก็เห็นด้วยกับเฟิร์นนะ จัดงานไปก็ไม่เสียหายอะไรหรอก
อืม รู้แล้ว พวกเธอนี่นะ เป็นเพื่อนเขาหรือเพื่อนฉันกันแน่เนี่ย
ถึงหรือยังอะลูก
ถึงแล้วครับคุณแม่ นี่ไงครับบริษัท LKT
อ๋อจ้า เออตาเช็คแม่เห็นการ์ดอะไรของลูกหล่นอยู่ในรถแม่หยิบมาแล้วนะ
ซองเหรอครับ อ๋อ การ์ดงานแต่งอะครับคุณแม่ เห็นคนสวนบอกว่าเฟิร์นฝากเอามาให้
เฟิร์นเพื่อนเก่าแกน่ะเหรอ
ใช่ครับ
โหอายุแค่นี้แต่งงานแล้วแต่งไวจริงลูก
ก็ตามประสาสาวๆแล้วมั้งครับคุณแม่
คนสมัยนี้คิดน้อยกันจังไม่เหมือนลูกชายของแม่ เน้นสร้างอนาคตสร้างฐานะชีวิตดีดี
ก็ตามนั้นแหละครับ และตอนนี้ผมก็กำลังจะได้ถือหุ้น 50 ล้านร่วมกับคุณจิรายุ คุณแม่ลองคิดดูนะครับ ว่าหลังจากนี้เราจะสบายกันแค่ไหน
<laughs> ไปกันเถอะลูกแม่อดใจไม่ไหวแล้ว
ครับคุณแม่
เออ นี่พวกเธอ เดี๋ยวเลิกงานเราไปหาอะไรกินกันปะ
อืม ได้ดิ
อืม พวกเรากินอะไรกันดีอะ
อืม แซลมอนดีปะ
โหบีม เรากินติดกันมา3 วันจนน่าจะเป็นแซลมอนอยู่แล้วนะ
นั่นสิบีม กินอย่างอื่นมั่งเหอะ
เอ้า แล้วจะกินอะไรอ่ะ พวกเธอก็เสนอมาสิ
พวกเธอ เดี๋ยวฉันไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ได้จ้า
โอเค
ฮัลโหลค่ะ ค่ะผู้สายอยู่ค่ะ สักครู่นะคะ
แล้วสรุปจะกินอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวไหม
โห พอๆกับแซลมอนเลย
ทางนี้ครับคุณแม่
งั้นรอลูกหมูมาช่วยคิดก็แล้วกัน
ข้างบนเหรอลูก
ครับคุณแม่
เช็ค
อ้าวเฟิร์นนี่เธอทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เฟิร์นใครเหรอ
เพื่อนฉันสมัยมหาลัยนะบีม
อ๋อ
เออ ว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ
ลูกชายฉันจะมาคุยธุรกิจนะหนู เป็นผู้ถือหุ้นเท่าไหร่นะตาเช็ค
ก็50 ล้านบาทเองนะเฟิร์น
อ๋อ
เออเฟิร์นดีใจด้วยนะเรื่องงานแต่ง
ดีใจด้วยนะจ้าหนูเฟิร์น
งานแต่ง
ก็งานแต่งเธอไง
ใช่ หนูเอาการ์ดไปแจกให้ตาเช็คไม่ใช่เหรอฮะลืมงานแต่งของตัวเองได้ยังไง
อ๋อ ไม่ใช่งานแต่งเฟิร์นหรอกค่ะ
นี่พวกเธอคิดออกหรือยังว่าจะกินอะไร เช็ค คุณแม่
ลูกหมู
เย่ลูกหมู
นี่ไงคะเจ้าของงาน
คนที่จะแต่งงานไม่ใช่เฟิร์นหรอกค่ะ แต่เป็นลูกหมู
ฮะ ยายลูกหมูเนี่ยนะจะแต่งงาน
ลูกหมูเธอจะแต่งงานจริงๆเหรอ
ใช่ ฉันกำลังจะแต่งงาน ทำไมหรอ
ก็ไม่ทำไมหรอก ถ้ามันไม่มีการเชิญส่งมาที่บ้านฉัน อยากอวดว่างั้นเถอะ
เฟิร์น
ลูกหมู ฉันขอโทษ ฉันลืมว่าพวกเธอสองคนเคยคบกัน
เฟิร์น เธอลืมเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ
ฉันขอโทษ
ตาเช็คแม่ว่าน่าจะแสดงความยินดีกับมันนะลูก ดีใจด้วยนะลูกหมูตกถังข้าวสารนะสิท่า เพราะคนอย่างเธอไม่น่ามีวาสนาได้แต่งงานหรอก
จริงด้วยครับคุณแม่ แล้วผมคงต้องแสดงความเสียใจกับเจ้าบ่าว ที่กำลังมีตัวปลิงเกาะไปตลอดชีวิต
เช็ค
นี่คุณ เป็นผู้ชายจริงปะเนี่ย กล้าว่าผู้หญิงแบบนี้ไปเอากระโปรงมาใส่ไป
นี่เธอ
เออใจเย็นๆกันนะคะ อย่ามีเรื่องกันเลยค่ะ
ช่างหัวมันเถอะตาเช็คในเมื่อเขาแจกซองมาเราก็ใส่ซองให้เขาไป
ได้ครับคุณแม่ เพราะผมก็สงสารและก็เวทนาลูกหมูเหมือนกัน
บีม
ตาเช็ค
ได้ครับคุณแม่
อ่ะนี่ซองจ้ะ สำหรับคนกระจอกอย่างเธอ
ใครที่มันทำให้ฉันไม่พอใจ เตรียมตัวโดนเฉกหัวได้เลย
ดูสิลูกขู่มันจนกลัวกันหมดแล้ว
ไม่ได้กลัวหรอกค่ะ คุณใหญ่มาจากไหนหรอคะ ถึงได้มีสิทธิ์มาไล่พวกเราได้
เดี๋ยวก็รู้ ฉันทำได้มากกว่าที่พวกเธอคิดอีก
เช็ค เราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ เธออย่าอคติได้ไหม
โถโถโถ ไม่มีทางหรอกที่คนอย่างพวกฉันจะไปญาติดีกับคนอย่างแก
นี่ลูกหมู ฉันจะบอกอะไรให้นะ ใครได้เธอเป็นเจ้าสาว ก็คงจะโง่เง่าเต่าตุ่นหน้าดู
หรอครับ ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ คุณธนบูล
คุณจิรายุ หมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่าเจ้าบ่าวของลูกหมู คือคุณจิรายุไงล่ะเช็ค
ฮะ เจ้าบ่าวของลูกหมูคือคุณจิรายุ
ใช่ครับ ลูกหมูเขาเป็นเจ้าสาวของผม
สินสอด100 ล้านด้วยนะคะ
100 ล้าน เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ผมรักลูกหมูมาก ไม่เคยต่อว่าอะไร แล้วคุณเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาดูถูกแฟนผม
พวกเราขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ พวกเราไม่รู้ พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ
อย่ายกเลิกงานของลูกชายฉันเลยนะคะ
นะครับคุณจิรายุ
คุณคะ อย่าไปเอาเรื่องพวกเขาเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกครับ คนนิสัยแย่ๆแบบนี้ ไม่ควรอยู่ในวงจรชีวิตของเรา ผมขอยกเลิกงานของคุณทั้งหมด ไปกันเถอะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปทานข้าวข้างนอก อย่ามาเสียเวลาคนพวกนี้เลย
ค่ะ คุณจิรายุ
ทำตัวเองแท้ๆ
แกว่งเท้าหาเสี้ยน
แต่เช็คตามไปขอโอกาสเขาสิลูก
ไม่ทันหรอกครับคุณแม่ก็คงไม่รับหรอกครับ
โอ้ยเงินตั้ง50 ล้านนะแม่เสียดาย
ผมก็เสียดายเหมือนกันครับคุณแม่
โอ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน